สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิวอัปเดตประจำเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนะครับ จริงๆเขาประกาศตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้ว ผมก็มา เจอแล้วก็มาเล่าให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ อัปเดตใหม่ ตุลาคมนี้ จะเริ่มวันที่ 11 วันพุธที่จะถึงนี้นะครับ ก็วันมะรืนนี้ โดยที่ว่าเขาจะเพิ่มแอดมิรัลคนใหม่มา NUIHOKU ใครเอ่ย โชว์ตัวมาแล้ว ต้องการเลเวล ของเรา 55 ถึงจะซื้อได้นะ แล้วก็เคลียร์เลเวล ต้องไต่ถึงเลเวล 70 พลังโต้คลื่น 130 ค่าโมเมนตัมเรือต้องอย่างน้อย 60 จะ จบ quest นี้ได้ จบเนื้อเรื่องของ น้องนุย น่าจะเป็นสาวชาวเกาะ เรามาระบำชาวเกาะ ไพเราะสนอจับใจ <laughs> โอ้ น้องนุย อีกแล้ว ก็ กลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์อีก <laughs> น้องนุยน่าจะเป็นคนว่าคนเดียวกับ น้อง โจรสลัดไอริสนะ ถ้าทาง ตรงๆทื่อๆ จริงๆก็อาจจะเห็นว่า ต้องการโชว์ว่า รูปร่างสัดส่วนเครื่องแต่งกายเลยต้องให้เป็น acting แบบนี้นะ โอเคเขาคงผ่านการเห็นชอบของเขามาแล้วครับ ผมว่ายังทำได้ดีกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า skill น้องนุยจะเป็นยังไง โอ้ถึงวันจริงแล้วมา รีวิวกันอีกทีนะครับ ทีนี้ก็มีอัปเกรดอะไรหลายๆอย่างนะครับ วันนั้น น่าจะทำเหมือนเดิมก็คือวันพุธ ตอน 8 โมงเช้าก็จะ ไม่ให้เราเล่นเลย เราต้องจอดเรืออะไรในท่าให้เรียบร้อย ไม่ไปเล่นเรืออะไรนะครับ แล้วเขาจะ ปรับ ปิดระบบปรับปรุงไปเลยจนถึงประมาณเที่ยง ถึงให้เปิดเล่นอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราอัปเดต โอเค ก็มีที่ปรับปรุงระบบการซื้อขาย ในพื้นที่จำกัดนี้ต้องไปดูเวลาเล่นจริงอีกทีหนึ่ง เพิ่มขึ้นมา Limited Area ด้วย ซื้อขายของ เฉพาะพื้นที่จำกัด Limited Area เป็นยังไงเนี่ยต้องไปดูนะ ระบบที่เราอยู่ สมัครกิลกัน มี เลเวล2สามารถเตะเลเวล3ออกได้ แต่กิลนี้เขาก็บ่นๆกันนะ ผมเห็นว่า เพราะว่าคนเขาจะเอาแต่กิลใหญ่ๆ กิลเล็กๆไม่มีทางโต แต่ว่า ผมเองก็ทำของผมเองนะ ก็ค่อยไต่ไปเรื่อยๆระบบกิลเขามีปรับขึ้นมาด้วยระบบ นี้เท่าที่ผมดูต้องมาดูกันอีกที barter ระบบ แลกซื้อของขายเหรอ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวิลเลจนะครับ ผมเห็นนี่เป็นวิลเลจ ซื้อขายในวิลเลจ ซึ่งปกติวิลเลจ มันจะมีการสำรวจ มีการ ให้ของเขาเพื่อสร้างมิตรภาพ friendship กัน แล้วก็ไปปล้นของเขาก็มีนะ ก็คือ loot ได้ทรัพยากรพวกน้ำอาหาร ได้เสบียงมาอย่างเงี้ย แล้ว บางทีก็จะได้เป็น ของที่เป็นของหายาก ที่อยู่ในแต่ละวิลเลจนะครับ แล้วแต่ว่าจะได้เป็นอะไร แล้วก็เขาเพิ่มมาเป็น barter เป็นการแลกซื้อของขายเหรอ ลองมาดูอีกทีนะครับ ว่าเราเอาของไปให้วิลเลจได้แล้วมันเพิ่มขึ้นมา อ๋อตรงนี้ก็น่าสนใจ หลายๆอย่างไปตามเลเวลด้วยนะเขาบอก ไปตามของไปตามเลเวล เราต้อง อย่างน้อยก็ต้องทำ มิตรภาพให้เกิดขึ้นสร้าง friendship ให้ได้นะครับ แต่เราไปปล้นเขาไปทำร้ายหมู่บ้านมันก็ อีกแบบหนึ่ง ค่า Amity Improve เมื่อเข้าไปในวิลเลจจะได้ของ ขึ้นอยู่ค่า Amity ด้วย คือการสร้างมิตรภาพหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อย่างที่เขาโชว์ภาพให้ดู เขาชั่นแสดงว่า เขายังไม่เชื่อใจเรา เขายัง ตื่นกลัวหรือว่าระมัดระวังตัวกัน ในภาพนะครับ ในวิลเลจ ได้ของมาด้วย ซื้อขายของ แล้วก็เปลี่ยนข้อมูลวิลเลจ บนใน World Map ให้เห็นว่ามีของอะไร ที่จะ barter กันมาแลกซื้อขายกัน เขาต้องการอะไรให้เราเห็น ทำให้ซับซ้อน จริง ผม ความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันซับซ้อนมากนะ ยิ่งซับซ้อนมากคนก็เข้าใจยากนะ โอเค ก็มาดูอีกทีดูหน้างานอีกทีว่าเขาทำขึ้นมาแล้วน่าเล่นน่า ทำอะไรได้แค่ไหนนะ แล้วก็หลังจากปรับปรุงระบบวันที่ 11 ตุลาคมเสร็จก็จะมีคูปองใหม่มานะครับ พิมพ์ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่NUIHOKU ชื่อของแอดมิรัลกัปตันคนใหม่ ระบำชาวเกาะ <laughs> ปรับปรุงแล้วก็โค้ดนี้ก็ใช้กันได้นะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้ว มีโอกาสแล้วก็จะนำเสนอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ